สวัสดีครับ วันนี้พี่อุ้มกับพี่เปิ้ลทีมงาน Home for You จะพามาชมบ้านเดี่ยวสวยๆ ในโซนมาบยางพรนะครับ พิกัดโครงการนี้อยู่ที่มาบยางพรซอย
บ้านเดี่ยวทำเลโดนโดน
22 นะครับ เป็นบ้านเดี่ยวสวยๆ หลังใหญ่ๆ แล้วก็พิกัดเนี่ยทำเลทองมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กับอมตะซิตี้แล้วก็สยามอีสเทิร์นแล้วก็อีสเทิร์นซีบอร์ดนะครับ เดินทางเพียงแค่ประมาณ 10 นาทีเองนะครับเนี่ยนะครับตัวบ้านเนี่ยก็จะใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ มีบ้านให้เลือกหลายหลังเลยนะครับเนี่ยครับบ้านเนี่ยเสร็จพร้อมโอนเลยจ้ะนี่นะครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวบ้านเลยเนาะเนี่ยตัวบ้านอันนี้ประตูสไลด์ได้2ฝั่งนะครับจอดรถยนต์ได้2คันสบายๆเลยนะครับหน้าบ้านเนี่ยกว้างมากเลยนะครับใหญ่ๆเลยจ้ะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในบ้านกันเนาะอันนี้จะเป็นส่วนของภายในบ้านอันนี้นะครับอันนี้ห้องโถงกว้างมากๆเลยนะครับใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่1นะครับห้องนอนห้องที่1ก็ใหญ่ๆกว้างอย่างนี้เลยนะในส่วนของห้องนอนห้องที่1จะมีห้องน้ำในตัวนะครับห้องน้ำนะพรีเมียมมากเลยนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำห้องที่2นะครับเป็นห้องน้ำส่วนกลางจ้ะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่2นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่3นะครับใหญ่ๆเลยจ้ะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของโซนครัวเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ครัวใหญ่ๆเลยนะครับนี่นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของหลังบ้านหลังบ้านเนี่ยก็จะพื้นที่กว้างๆอย่างนี้เลยนะบ้านทุกหลังเนี่ยแถมปั๊มน้ำแล้วก็ถังสำรองน้ำให้กับทุกๆหลังเลยนะครับ
ตัวบ้านว้าวว้าวมากค่ะ
คนไหนนะครับที่อยากได้บ้านในโซนนิคมพัฒนาในโซนปลวกแดงในโซนมาบยางพรแล้วก็หลายๆพื้นที่ในจังหวัดระยองแล้วก็จังหวัดชลบุรีนะครับคิดถึงพี่เปิ้ลกับพี่อุ้มได้เลยนะครับพวกเราทีมงาน Home for You มีบริการรับปิดหนี้ให้ฟรีแล้วก็ดำเนินเอกสารให้ฟรีทุกๆขั้นตอนดูแลกันไปจนกว่าลูกค้าจะได้บ้านเลยจ้ะอยากได้บ้านคิดถึงเรานะครับจุ๊บจุ๊บ
รออะไรล่ะกดโทรหาพี่อุ้มพี่เปิ้ลเลยค่ะ
Run.